อังกฤษเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 กับการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งสำคัญ การเลือกตั้งทั่วไปของสหราชอาณาจักรเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 ผลโพลจากสำนักข่าว The Guardian ชี้ค่ะว่าพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของอังกฤษ มีโอกาสที่จะได้รับคะแนนเสียงส่วนมาก ชนะพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรครัฐบาลค่ะ ซึ่งอาจทำให้เคียร์ สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคแรงงานมีโอกาสสูงที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษหลังจากนี้ นับเป็นการยุติการนำรัฐบาลจากพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษที่มีมาอย่างยาวนาน 14 ปี ผลโพลจาก YouGov คาดการณ์ว่าพรรคแรงงานจะสามารถกวาดที่นั่งถล่มทลายค่ะ มากที่สุดสำหรับพรรคการเมืองเดียวนับตั้งแต่ปี 1832 และอาจเป็นการกวาดคะแนนของพรรคแรงงานที่มากที่สุด นับตั้งแต่ยุคอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์ในปี 1997 ค่ะ นับว่าเป็นการเลือกตั้งที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร แล้วเคียร์ สตาร์เมอร์ที่คาดการณ์ว่าเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคือใคร เคียร์ สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคแรงงานนะคะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อปี 2020 โดยให้คำมั่นว่าจะนำสหราชอาณาจักรไปสู่ความเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากนี้นะคะรัฐบาลชุดใหม่ของอังกฤษต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่ยืดเยื้อมายาวนานตั้งแต่ Brexit แล้วก็การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หน้า Financial Times รายงานบทสัมภาษณ์ของลอร์ดเคนคลาร์กอดีตรัฐมนตรีพรรคอนุรักษ์นิยมให้ความเห็นค่ะว่า การที่สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรค่ะ อาจทำให้หลังจากนี้พรรคที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาโจทย์สุดหินนี้ด้วย นอกจากปัญหาระดับประเทศแล้วยังมีปัญหาในประเทศที่สหราชอาณาจักรต้องเผชิญนะคะหนึ่งในนั้นคือปัญหาบุคคลไร้บ้านในกรุงลอนดอนค่ะ เพราะว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาล่าสุดตัวเลขของผู้ไร้บ้านในกรุงลอนดอนพุ่งสูงที่สุดในรอบ 10 ปี โดยเมื่อปี 2023 นะคะ ลอนดอนมีจำนวนผู้คนไร้บ้านเพิ่มขึ้น 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า มีผู้คนไร้บ้านนอนบนถนนกรุงลอนดอนกว่า 4,300 คนค่ะ ทำให้หลังจากนี้การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การยกระดับความเป็นอยู่และกระตุ้นการลงทุน เป็นโจทย์หินของนายกคนใหม่ของอังกฤษ และต้องจับตาดูต่อไปค่ะว่าโจทย์หินดังกล่าวจะได้รับการแก้ไขหลังจากที่สหราชอาณาจักรได้รัฐบาลชุดใหม่หรือไม่